ที่ 214 กบ 50 เมตร หญิง เวลาผ่านเกณฑ์ 39.63 วินาที ลู่ที่ 3 อภิสรา บุญเกื้อ จากศรีสะเกษ ลู่ที่ 4 เพียงขวัญ ประวัติโคตะโก จากอุดรธานี และลู่ที่ 5 ปวิชยาดา ไตรทศประภา จากมหาสารคาม
Take your mark.